วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหมักหมี่ป่านะครับ หรือว่าขนุนป่านะครับ ลูกนี้ หมากบักใหญ่เลยครับผมหมากนี่หมากที่สมบูรณ์นะครับ ตอนต่อยหรือว่าซอยลงมานะครับ มันจะอยู่ข้าไม้ อยู่ข้างไม้เสานะครับ มันจะบ่หล่น ถ้ามันหล่นลงมาถึงพื้นมันก็จะเละนะครับ เพราะว่าหมากสุกมันก็จะเละง่าย คันหมากดีบางทีก็จะบ่เละครับผมเนี่ย เช่นหมากนี้ครับเนี่ยหมากสุกคักเนี่ย นี่ครับต่อยลงมาครับ ตกใส่พื้นดินมันก็จะ เละนะครับ แต่ว่าเนื้อข้างในยังกินได้นะครับนี่ ในยังกินได้ครับผม อันนี้ส่วนหนึ่งที่ชิมไปแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับนี่ สีนี่จะหวาน รสชาติหวานออกเปรี้ยวนะครับผม อันนี้ก็สุกยำม่อนเทียคักแต่ว่าก็ออกสมหวานๆครับผม อันนี้ก็คือกันครับเนี่ย ยิ่งหมากมันออกสีคล้ำๆไปแล้วมันค่อยสิหวานดีครับแบบนี้นะครับ แต่คันคล้ำหลายก็จะเน่าครับผม อันนี้คือหมากมี่ป่านะครับ มีผู้ใดเคยกินมีผู้ใดเคยรู้จักบ่ครับ แรกๆผมก็บ่รู้จักนะครับ เอามาโพสต์เอามาถามพี่น้อง ผู้เพิ่นรู้จักเพิ่นก็มาคอมเมนต์มาตอบมาบอกนะครับ ผมกลับไปค้นหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตอีกนะครับ แม่นคือเพิ่นว่าครับผมหมากมี่ป่าหรือว่าขนุนป่านะครับ เป็นผลไม้โบราณผลไม้ป่าหายากครับ สามารถ กินได้นะครับผมหลายคนว่ากินได้อยู่บ่ครับกินได้ครับผมกินได้ แซ่บพร้อมนะครับผมรสชาติออกเปรี้ยวหวานครับ นี่คือเนื้อนะครับ ผมบางส่วนที่ทำให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับผม ชัดๆนะครับ เนื้อของ ขนุนป่าหรือว่าบักมี่ป่านะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นหมากดิบนะครับ อันนี้ผมจะเอามาลองบ่มเบิ่งนะครับ จะมาทดลองบ่มนะครับ ว่ามันจะสุกบ่นะครับ เพราะว่าก็บ่เคยบ่มเหมือนกันครับ แต่ถ้ามันหล่นจากต้นนี่คือสุกคักนะครับ อันนี้คือส่วนที่เอาไม้สอยลงมานะครับ หมากแง่หมากงามดีอยู่ครับ แต่พวกนี้เป็นลูกดิบนะครับเนี่ย จะเอามาทดสอบบ่มลองเบิ่งครับ ลูกดิบครับส่วนที่เป็นลูกดิบครับเนี่ย จะเอามาลองบ่มลองเบิ่งครับ อันนี้ หมากนี่ถือว่าหมากใหญ่หมากงามนะครับสุกแล้วครับผม แต่ว่ายังบ่เทียบปานใดนะครับ รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวหวานครับ อันนี้หมากที่มันหล่นเองครับเนี่ย หล่นเอง คันโดนหลายก็จะเน่านะครับ อันนี้หมากที่เอาไม้ต่อยลงมาปรากฏว่ามันหลุดจากไม้สาวนะครับ ตกใส่พื้นนะครับ เบะหล่นนะครับ มันก็เลยปีเรียบเสียบเลยครับผม แต่ว่าเนื้อข้างในก็ยังกินได้ครับผมเนี่ย นี่ครับผม นี่คือส่วนของเนื้อมันครับ รสชาติออกเปรี้ยวหวานครับ มีผู้ใดเคยกินมีผู้ใดเคยรู้จักบ่ครับ เป็นผลไม้ป่าหายากนะครับ มีประโยชน์พร้อมครับผม ส่วนประโยชน์นะครับ พี่น้องสามารถค้นหาความรู้เพิ่มเติมได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ มีสรรพคุณอย่างนะครับ สามารถที่จะค้นไปเบิ่งประโยชน์ของหมากขนุนป่านะครับ หรือว่าหมากมี่ป่านะครับผม หมากมี่นี่คือภาษาอีสานนะครับ ขนุนภาษากลาง ขนุนป่าหรือหมากมี่ป่าครับผม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ